ต้องแนะนำชื่อคนละคน
ครับเลยผมเตนะครับ
ครับผมนนท์ครับ
ครับผมเจมีไนน์ครับ
ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับพวกเรา 4 คนได้มีโอกาสทำงานร่วมกันได้เป็น Friends of SF นะครับก็เขาจะ represent ความแบบความคุ้มค่าของ reward ที่แบบมีหลายต่อมาก แล้วก็มีแบบเขาเรียกโปรโมชั่นมีแพ็คให้เลือกหลาย ๆ แบบ ซึ่งก็เหมาะกับคนหลาย ๆ กลุ่มจริงๆอย่างทางโฟร์เจมีไนน์ก็ represent ของ
ใช่
นักศึกษา
ใช่
ตัวแทนนักเรียนนักศึกษาครับบัตรนักเรียนนักศึกษาแค่ 69 บาทเท่านั้นบอกเลยคุ้มมากๆครับ
ใช่ แล้วก็จะมีแพ็คของอย่างตัวอย่างของแพ็คผมเนี่ยคือเป็นแบบ My Pack ที่แบบจ่าย 500 บาทดูได้เดือนหนึ่งได้ใช้ได้ 6 สิทธิ์อย่างเงี้ยก็มีทั้งสิทธิ์ทั้งแบบดูหนัง แล้วก็ป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่มไซส์ใหญ่ไซส์ L นะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ ตกสิทธิ์ละไม่ถึง100เอง
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
อย่างณนนท์
ครับ
เป็นรุ่นพี่ SF
เออใช่รุ่นพี่
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแนะนำ
อ๋อไม่ได้แนะนำเลยครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้วครับ อย่างพี่เตเนี่ยคือโชกโชนครับหมายถึงว่าในการทำพิธีกรหรือว่าในการอะไรแต่หลาย ๆ อย่างไงเรารุ่นพี่ในวงการ
ไม่ในเชิงดูหนังอะเราก็ชอบดูหนังด้วยกัน
ดูหนังก็ดูหนังด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนน้องๆก็เก่งอยู่แล้วครับผมไม่ได้แนะนำ
ใช่ ได้เดี๋ยวจะชวนเข้าแก๊งมาดูหนังด้วยกัน
ใช่
ครับพี่ครับ
ครับ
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 เอาได้ครับ
เมื่อกี้นะคะ SF มีแบบว่าหนังใหม่ๆเพียบเลยมีเรารอดูเรื่องอะไรกันบ้างไหมคะ
อุ้ย
ออฟเฟนไฮเมอร์
พี่เต้ผมยังไม่ได้ไปดูไอ้นี่เลยอ่ะที่พี่ไปงานมางานเนี้ยที่ไซซีแต่งเป็นนางเงือก
อ๋อ Little Mermaid ใช่ไหมเอ้ยอยากให้มาดูตอนนี้เข้าโรงอยู่เพิ่งเข้ามารีบไปดูนะครับ ดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาดู แล้วก็ยังไม่ได้ดู Fast 10เหมือนกันอยากดู Fast 10ด้วยแล้วก็อยากดู The Meg ด้วยไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่า
รู้จัก
The Meg
เป็นฉลาม
มีภาคสองแล้ว
ใช่ภาคสองอยากไปดูกันป่ะดูกันป่ะ
ได้เลย
เพราะหาเพื่อนดูหนังสัตว์ประหลาดไม่ค่อยได้
หนังสัตว์ประหลาด
เป็นคนชอบทำลายล้าง
เป็นคนชอบดูหนังสัตว์แต่ว่าโอเค
ครับ
ใช่ครับก็มีเดี๋ยวก็ชวนณนนท์ดูเรื่อง The Flash ด้วยครับก็กำลังจะเข้าโรงด้วยครับ
มีอะไรต่อไหมจ๊ะ เห็นกิจกรรมกับ SF มากมายของพวกเรานี่คือมีเตรียมตัวทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมกับ SF ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวก็มีใน SF Super Pack
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องรอลุ้น
มีลุ้นว่าแฟนๆได้ลุ้นกันว่าจะได้มาแฟนเรียกว่าอะไรอ่ะ
จะมาทำได้มาเจอเราแบบพิเศษ
เป็น special fan meeting
ใช่ก็เลยไม่แน่ยังอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นพิเศษไง แต่ว่าคนที่ซื้อชุดอะไรนะ
ครับ
SF Super Pack Super Pack ไปเนี่ยก็รอลุ้นได้เลยว่าอาจจะมีโอกาสได้มา meet กับพวกเรา 4 คน
ครับผม
อย่างหน้าที่เป็น of SF ของเราคือทำอะไรกันบ้าง
ครับ แนะนำหนังครับ
ใช่มีที่เผยแพร่นะครับ
เป็นเผยแพร่ครับ
เผยแพร่ความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เขาเรียกความปังของโรงภาพยนตร์
ใช่
SF ครับผม
ใช่ครับ
ความปังในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านภาพ ด้านเสียง ด้านประสบการณ์ความสะดวกสบายในการชมภาพยนตร์นะครับ
การบริการที่ดี
ใช่หรือว่าจะมีจริงๆอ่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เบรกอื่นๆ อีกที่ไม่ใช่ดูหนังอย่างเช่นแบบเป็นหนังทางเลือกหรือว่าดูคอนเสิร์ตอะไรใช่ไหม
ใช่
ใช่
พวก live streaming อะไรพวกนี้
ใช่ก็คือที่มีแบบมีหลากหลายรูปแบบมาก พวกเราก็มีหน้าที่ในการที่จะ
เผยแพร่
represent ตรงนี้ใช่เผยแพร่
ใช่ เผยแพร่
เป็นศาสดาของ SF ครับ
ศาสนา
โอ้ยเราใช้ค
เขามีแบบว่าความพิเศษของนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมคะ นักเรียนค่ะยังไงบ้างคะใช้สิทธิ์อะไรยังไงบ้าง
ครับ ก็จะเป็น plus pack เพิ่มครับของนักเรียนนักศึกษา ราคาเริ่มต้น 69 บาท แล้วก็มีของ senior
ใช่ครับ senior 79 บาทครับพวกเรา plus แล้วคุณ plus หรือยังครับ
นี่เป็นไงล่ะ
แล้วก็เห็นมีพวกแบบว่าแพ็กเกจที่เราเริ่มมี10,000ใช่ไหมคะ10,000เซตพิเศษ
อ๋อ
อันนั้นเลยครับ
นั่นแหละครับคือ
SF Super Fan Package ครับ
ใช่
Super Fan Package ก็จะมีบัตรลาย SF
เนี่ยเป็นบัตร
SF Plus ที่เป็นลายหน้า
หน้าพวก
พวกเราแล้วก็มี
เรา
collectible ticket ครับผมของ SF Plus ที่มีเป็นลายพวกเราเหมือนกันเป็น 4 คน แล้วก็มี
รูปหมู่อีกหนึ่ง
รูปหมู่อีก
คือไม่ต้องสุ่มเลยครับ ซื้อทั้งแพ็คนั้นได้ครบ 4 คนบวกรูปหมู่อีกหนึ่งเป็น 5 ใบเลยครับ
แล้วก็แถมตั๋วหนัง 4 แล้วก็ combo size M 4 ครับผม แล้วก็สิทธิ์ในการเพิ่มแพ็กเกจอีกครับผม
ครับ
10,000เซตมันจะน้อยไปไหมคะแฟนอาจจะแบบเรียกร้องมากกว่านี้ไหมคะ
อันนี้ก็
มันจะ special ครับ คนที่ได้ไปก็จะมีความแบบเนอะ limited เนอะ
ใช่
ความเปรมปรี
เปรียบ
แสดงว่า10,000นี้ไม่มีเพิ่มแล้วแน่นอนต้องรีบจับจอง
อันนี้เดี๋ยวรอผมขึ้นเป็นบอร์ดเดี๋ยวผมเอ้ยพูดเดี๋ยวอาจจะมีคือขึ้นอยู่กับ feedback ผมว่าขึ้นอยู่กับ feedback
ครับ
ว่ายังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าสมมติหมด10,000ก็เดี๋ยวถ้าร้องเรียนทางไม่ใช่ร้องเรียน <laughs> เรียกว่าเดี๋ยวเขาเรียกว่า
แจ้ง
แจ้งไปทาง SF ก็อาจจะมีการเพิ่มได้อันนี้ไม่แน่ใจครับ
ครับ
นะขอจ้างมาเป็นเพื่อน
ชวนให้ แฟนๆเนาะมาดูที่ SF กันดีกว่าค่ะ
นะ
ครับก็
ให้โฟกับเจมส์ชวนนี่ดีกว่าชวนน้องคนที่เรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ได้สำหรับผมนะครับมาเป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาก็อยากเชิญชวน ให้มาซื้อเป็นแพ็กเกจครับ69 บาทคุ้มมากๆครับ แล้วก็มีอีกหลายแพ็กเกจเลยที่พี่ๆมาเป็นตัวแทนในวันนี้ครับ ก็ยังไงต่อเจมีไนน์
ยังไงต่อเจมีไนน์ คุ้มครับคุ้มเพราะว่ามีหลายแพ็กเกจให้เลือกครับ ไม่ว่าคุณจะดูหนังแบบไหน คุณจะไลฟ์สไตล์แบบไหน ก็จะมีโรงหนังแบบนั้นให้คุณ แล้วก็มีแพ็กเกจแบบนั้นให้คุณครับ ก็มีแพ็กเกจที่จะได้มาเจอพวกเราด้วยก็ฝากด้วยครับ
ครับก็ หลังจากโควิดนะครับก็ หลายคนอาจจะชินกับการดูสตรีมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากจะเรียนเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูหนังในโรงภาพยนตร์เพราะว่าดูหนังในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะได้ประสบการณ์ที่มันดีกว่านะทั้งแบบว่าทั้งภาพและเสียงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็อยากเรียนเชิญทุกคนนะครับมาที่ SFcinema ครับ
ครับผม
ครับ
ในชวนโรงหนังดีค่ะโรงหนังที่แบบว่ามีความพิเศษโรงภาพยนตร์โรงไหนบ้
อ๋อ อย่างที่เตชอบเป็นพิเศษนะครับ คือโรงภาพยนตร์ NT ครับผม NT First Class นะครับก็คือปกติเนี่ยเวลาเรา
ครับ
กินป๊อปคอร์นนะครับหลายคนน่าจะเป็นคือป๊อปคอร์นจะหมดตั้งแต่ช่วงแรก แล้วอยากจะออกไปซื้อก็แบบไม่ได้แล้ว แต่นี้เราสามารถ ทำหกก็ส่วนหนึ่งด้วยครับผมเวลาแบบอาจจะมีสะดุ้งหนังตื่นเต้นอะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยโรง NT สามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรดีสั่งออเดอร์ป๊อปคอร์นทางแบบ
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันได้เลย เติมเมื่อไหร่เท่าไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยมีน้ำมีอะไรเงี้ยสามารถมาเสิร์ฟได้เลยครับ มีทั้งมีไส้กรอกอะไรอย่างงี้ด้วยครับก็อยากเชิญชวนทุกคนแล้วก็มีโรงภาพยนตร์แบบอะไรอันไหนนะที่
ครับ
SFX ที่จะเปิดที่ลาดพร้าวสาขาที่ 3
ใช่
อันนั้นเป็นแบบ
The Best Cinema
The Best Cinema นะก็คือแบบมอบประสบการณ์ความสบายขั้นสุดยอด พอร่วมกับ
โอมัส
โอมาสนะครับเป็นแบบที่นอนชั้นขั้นสุดยอดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันดูนะครับ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวผมก็ว่าจะไปลองเหมือนกันยังไม่มีโอกาสได้ลองอันนี้เลยใช่ครับปกติที่ดูที่ NT ใช่ครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับผมให้มาดูหนังกันที่ SF Cinema เยอะๆนะครับผมเอาจริงผมว่าอย่างที่น้องนนท์บอกรายการดูหนังเขาเรียกว่าอะไรดีอะกับเพื่อนๆก็ได้ feel ได้อรรถรสแบบหนึ่ง
ใช่
มันก็จะเขาเรียกมันมีอะไรให้แชร์ให้ได้คุยกันอะเนอะ
ใช่
ใช่แล้วก็ยิ่งมาดูหนังแบบที่ SF เนี่ยก็ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะยิ่ง plus reward ขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับ
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
แล้วก็ถามถึงผลงานของพวกเราแต่ละคนหน่อยอัปเดตกันนิดนึงค่ะ มีอะไรกันบ้างอ่ะ
ครับ ตอนนี้พวกเราสองคนก็จะมีคอนเสิร์ตที่จะถึงครับ มีพี่ณนนท์ด้วยครับ มีเป็นคอนเสิร์ต LOL 2023 ครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่รวมทั้งหมด 16 คู่เลยครับก็
ถ้า 16 คน
16
16 คน
คู่
8 คู่ 16คน
16 คู่จะ 32 คน
18 เอ้ย
8คู่
8 คู่ 16 คน ขอโทษครับแต่ละ
น่ารัก
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ยังมีซีรีส์ Our Skyy แต่ตอนของเราจบไปแล้วก็ยังมีตอนพี่ณนนท์ด้วยครับ
เอ็นดูพอมีอ่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็แฟนมีตต่างประเทศ
ครับของผมมีเนี่ยแหละครับโอสกายตอน Bad Buddy ครับแล้วก็มีThe Jungle ครับ The Jungle The Series ครับแล้วก็เดี๋ยวมีอัลบั้มปลายปีครับ
เอาว่าสกายของน้องนนท์เมื่อไหร่คะ
อาทิตย์หน้าครับ เอ้ย
เอ้ย
อาทิตย์นี้
on ไปแล้ว
อาทิตย์นี้ครับอาทิตย์นี้ครับ
เอาไปแล้ว
อาทิตย์นี้พุธพฤหัสนี้ครับพุธพฤหัสนี้ครับใช่ครับ
โอเค ใช่แล้วทุกคนก็จะไปเจอกันจบ Our Sky กันที่ LOL เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยเจ๋งเนอะก็เหมือนแบบ
รุ่นพี่นี่รุ่นพี่ LOL
รุ่นพี่ LL
ไม่เป็น LOL ก็เดี๋ยวค่อยแนะนำนะเดี๋ยวไปแนะนำกันหลังไมค์เนอะ
แนะนำ แนะนำอะไรบ้างดีกว่า อ่ะพี่มีงานอะไรบ้าง
ของผมนะครับก็มีคอนเสิร์ตเบลูก้าเพิ่งจบไปนะครับสามารถซื้อ ticket ดูแบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ มี
อืม
ครับกำลังจะเปิดกล้อง Cherry Magic นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยครับฝากทุกคนมาดูหนังที่โรงภาพยนตร์ SF ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ